สวัสดีครับ พบเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะ ใน map เฟดดี้นะครับ แต่หน้าตาไม่เหมือนเฟดดี้หน่อยนะครับ ก็อาจจะมีน่ากลัวนิดๆหน่อยๆนะน้องๆ เพราะว่ามันก็จะมีแบบใน map มันจะมีวิ่งไล่ด้วยอะไรด้วยนะครับ เต้ก็เลยเปิดเพลงแบบคลายเครียดดีกว่า คือไปแนวแบบเปียโนเลย <laughs> ใช่ไหมงั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกไปหลายคนครับน้องๆเล่นกันหลายคนนะ จะได้ไม่น่ากลัวเท่าที่คิดนะครับ อ้าว เหมือนเราจะขาดไปคนหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับ อ่ะครับ เตรียมตัวเริ่มกันได้แล้วนะ ก็แมปเนี้ยก็จะเป็นทรง obby ครับน้องๆ แต่ว่าเต้ยังไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เพราะว่า obby บางอันน่ะ เขาเรียกว่าลูกเล่นมันก็ต่างกันเนาะ แต่ว่าบางอันมันก็จะเหมือนคล้ายๆเหมือนกันน่ะ ต้องใช้คำว่าคล้ายคลึงกันดีกว่าครับ ก็อาจจะมีแต่งอะไรเพิ่มมานะ แต่อันนี้ของเต้น่าจะยังไม่เคยเล่นนะครับ แบบนี้ โอเค งั้นไปเริ่มกันดีกว่าน้องๆ ลุยโลด เดี๋ยวเต้ดู มันปิดเสียงไงวะ <laughs> เมื่อกี้ว่าจะปิดเสียงนะครับ ไม่เป็นไร ลุยไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเต้ค่อยไปหาปิดเสียงเอาทีหลังแล้วกันนะ ไป let's go แต่ดูแค่เอาเริ่มแรกก็น่าจะหลอนนิดๆแล้วน้อง ใช่ไหม เพราะว่ามัน เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนที่ตอนแรกเต้อยากจะปิดเสียงนะครับ โอเค เราก็เข้ามาข้างในแล้วครับน้อง ไปลุยกันดีกว่านะ มาถึงปุ๊บ โอ้โห มาถึงก็วิ่งหนีมันแต่วันเลย <laughs> อะไรเนี่ยฮะ ต้องดูว่าน้องๆหลายคนจะกลัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันไม่น่ากลัวหรอกน้องๆ ถ้าเต้แนะนำครับ ถ้าใครเล่นนะ ให้แนะนำปิดเสียงนะครับ เพราะว่ามันจะขู่เสียงดังนิดนึง <laughs> ก็แอบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับน้อง แต่ว่าเราก็ปิดเสียงเอา วิ่งเอาเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าดูทรงแล้วอ่ะมันถ้าเริ่มเกมมาเจอกันวิ่งแบบนี้นะ น่าจะวิ่งกันอีกหลายรอบแล้วครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ถ้าเรามาเล่นกับเพื่อนหลายๆคนก็จะสนุกนะครับน้อง ล่าสุดเนี่ยเต้ไปเล่นเกมหนึ่งนะ เดี๋ยวเต้จะลงคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ มันเป็นแพลิงนะ ก็คือเราเล่นแพลิงกัน คือ จะบอกว่ามันจะช่วยกันน้องๆ เหมือนเราสร้างของ สร้างแพอะไรประมาณนี้ คือสร้างแพแล้วก็หาอาหารเพื่อจะออกไป หนีออกจากเกาะน้องๆ เพื่อไปเกาะอีกเกาะหนึ่งที่เขาแบบ เป้าหมายของลิงกัน โอ้โห และอันนี้อะไรเนี่ย เยอะแยะกันไปหมดเลย <laughs> ฮะ เออเฮ้อ คือเต้บอกว่าช่วงเนี้ย ที่เต้เล่นอยู่นี่ก็เป็นช่วงกลางคืนแล้วนะน้องๆ ซึ่งค่อนข้างจะดึกนะครับ อันนี้นะ โอ้โห เยอะแยะเลยคน ก็น่าจะเป็นต่างชาติแหละครับ ส่วนใหญ่นะน้องๆ โอเค ไปกันต่อครับ มาดูว่าแมปเนี้ย มันจะยากขนาดไหนนะ เต้ก็มาลองมาเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะ เผื่อน้องๆคนไหนที่แบบ ชอบ ไม่ต้องเอาอะไรอ่ะ ไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะ อย่างน้อยก็เล่าให้เพื่อนฟังได้แล้วแหละว่าแมปเป็นไงอ่ะ <laughs> มาดูคลิปเต้อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเล่นเท่าไหร่ครับน้อง <laughs> รู้สึกบางทีเต้ก็รำคาญเสียงเปียโนเนี่ย โอเค งั้นเต้ขออนุญาตปิดเสียงดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว ปวดหัว ปวดหมอง โอเคครับ ก็ปิดเสียงเป็นเทียบเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปแบบเงียบๆ ครึมๆ แบบนี้ละกัน <laughs> เพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าถ้าพี่เต้เปิดเสียงในเกมอะครับ เสียงในเกมมันก็จะแบบ อื้อหือ น้องๆมันก็จะโคกคากโคกคากมากเลยนะ ไอตัวนั้นอะเดี๋ยวมันวิ่งเสร็จอะ คือมันจะเป็นแนวเหมือนผีอะน้องๆ คือแบบแต่มันถามว่าน่ากลัวไหม มันก็ไม่น่ากลัวมากหรอกครับ แต่ว่ามันจะเสียวๆตอนที่มันวิ่งไล่แหละ น้องๆก็ลองเล่นดูแบบไม่ปิดเสียงกันดู น้องๆก็ได้อรรถรสดีนะ แต่ถ้าเล่นกลางคืนนะ มันก็จะแวบๆหน่อยประมาณเนี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะวิ่งหนีไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ผีเนี่ย แต่เอาจริงๆแล้วในแมปเนี้ยเขาบอกว่าคือมันเป็นเกมเหมือนเฟดดี้นะ ตัวเฟดดี้นะครับ แต่ว่าเต้เห็นมาตัวผสมมันคล้ายๆเหมือนแจ็คสันปะ ถ้าในหนังอะเฟดดี้มันจะต้องเป็นไอตัวที่มีกรงเล็บเนาะเฟดดี้ เพราะว่าเฟดดี้มันจะอยู่ ในความฝันเนาะ แล้วมันก็จะ แต่เฟดดี้มันกลัวอะไร เฟดดี้มัน อ๋อ เฟดดี้มันกลัวไฟน้องๆ ใช่ เพราะว่าเขาตายเพราะไฟเขาเลยกลัวไฟนะ แต่ถ้าเป็นเจสันเขาจะกลัวน้ำนะครับ เพราะเขาจมน้ำตายนะ ประมาณนี้นะ นี่ อีตัวนี้ไม่เกี่ยวกับเฟดดี้อะเนี่ย อันนี้เป็นวิญญาณใช่ไหม โอ้ และเสียงมันแบบ อลังการมากเลย โหยหวนมากเลยนะ อีตัวนี้ <laughs> วิ่งไปก่อนครับ ดูสิว่าจะนานแค่ไหนนะ บางแมปนะโคตรนานเลยน้องๆ แต่บางแมปก็แป๊บเดียวครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าความยากง่ายของด่านเขาประมาณนี้นะ ก็วิ่งมา รอทีมก่อนครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเต้จะไปเล่นแพลิงให้ดูนะ รู้แล้วว่าลักษณะคือเวลาเล่นเขาเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ถ้าไปกับเพื่อนนะครับ เต้ว่าเล่นง่ายกว่านะ ถามว่าเล่นง่ายไหม ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวเนาะ แต่ว่ามันยังดีที่ว่าเราสื่อสารกันได้ครับน้อง แต่ถ้าเราไปเล่นกับคนอื่น <laughs> โอ้โห คือไม่อยากจะคิดอะ คือน้องๆลองไปเล่นดูแล้วกันนะ ไปเล่นกับคนอื่นดูอะ ต่างคนต่างคนละทิศทางเลย ไอ้คนจะขับเรือก็จะขับเรือ ไอ้คนจะไปก็จะไป ไอ้คนจะหาของก็หาของ คือมันไปไม่รอดอะครับ คือเอาจริงๆแล้วมันต้องเล่นกับเพื่อนนะ หรือไม่ก็เล่นเดี่ยวๆเลยประมาณเนี้ย เพราะว่าเกมเขายังดีนะ เขาให้เลือกได้นะ ว่าจะเล่นกี่คนนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เดี๋ยวก็รอน้องๆก่อนนะครับ มากันครบหรือยังนะ เล่นเกมอ่ะเต้ว่าไปเป็นทีมอ่ะสนุกกว่านะ วิเต้หาอีกแมปหนึ่งไม่เจอนะครับน้องเพราะว่ามันมีอีกแมปหนึ่งอ่ะที่แบบมันไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ เต้อยากเล่นอ่ะ ในใจตอนนี้คืออยากเล่นนะได้อยากเล่นคุณยายแกนนี่นะเพราะเต้มีทีมงานเต้ละก็มีสมาชิกทีมเต้แล้วนะแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเกมที่มันผูกโซ่กันนะน้องๆแต่ว่าทำไมมันผูกแค่คู่กันนะแต่ไม่เป็นไรครับเต้ก็มีคู่ไปเล่นแล้วล่ะแต่ว่าคือเต้อยากได้แบบประมาณสัก3คน4คนอย่างเงี้ยมันคงแบบจะหาหน้าดูเพราะว่า <laughs> มันผัดกันล่วงอะเนาะ ก็เล่นเกมอย่างสนุกครับน้องๆอย่าไปเครียดมากมายอ้าว เรียบร้อยครับหัวร้อนไปแล้วใช่ไหมไฟลุก อันนี้มันพ่นไฟ เดี๋ยวก่อนนะจะต้องรอก่อนพ่นแล้ว ปาบอ้าวเฮ้ยมันพ่น2ชั้นเหรอ ใช่เหรอ เอาโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าไงมันพ่นเสร็จแล้วมันดับรอมันดับเลยน้องๆแล้วก็วิ่งยาวไปเลยแล้วกันเนาะ ใช่ไหม อ่ะอันนี้นี่ ยาวไปครับ ต่อ โดดลงท่อไป โอ้อันนี้อะไรเนี่ย แวบ ท่อ อันนี้น่าจะ คือเอาจริงๆแล้วนะถ้ามันเล่นในคอมนะเต้จะไม่กลัวเลยนะไอ้พวกเดินเดินแบบเนี้ยครับเพราะเรากด W นะมันก็เดินยาวเลยน้องๆแต่พอมันเล่นในโทรศัพท์แบบว่าเห็นทางซ้ายมือเต้ว่าที่มันปุ่มขาวๆนะเต้ลากอ่ะ คือถ้าลากเบี้ยวก็ร่วงอ่ะ <laughs> เราก็ลากให้มันตรงๆหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ยากไหมไม่น่ายากมั้งเนาะเพราะว่ามันห่างอยู่นะ ค่อยๆไปกันครับน้องๆ เป็นเลเซอร์นะครับอันนี้ อะไรอีกล่ะเนี่ย วิ่งหนีผียิงไหม เปิดประตู นั่นไงเสียงอะไรวะ อ๋ออันนี้มันจะเป็นไอ้นี่เว้ยน้องๆสควิตเกมอ่ะสควิตเกม โอ้เรียบร้อย เหยียบกระจกนะครับสควิตเกม โอ้จำได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้1 1แล้วก็2 2นะ แล้วก็อะไร3อ่ะเรียบร้อย <laughs> น่าจะสุดแค่2ใช่ไหม ได้จำได้ละ โอเคครับ1แล้วก็1ครับแล้วก็2ครับแล้วก็2ครับ แล้วก็1ครับ แล้วก็1อีก แล้วก็2ครับ แล้วก็1ครับ แล้วก็2ครับ แล้วก็2ครับผ่านละ เห็นไหมอย่างน้อยเรามีคนลองครูให้เรานะก็จะโอเคกว่าใช่ไหม แดงๆครับอะไรนี่ จะตายไหมนี่ ป้าบ เหมือนตัวเต้แม่งกระโดดไม่ค่อยถึงเลยปะ ตัวมันหนักปะหรือว่ายังไงเนี่ย ทำไมเสียงเพลงมันดังเร้าใจนะตอนแรกมันไม่มีนะ หรือไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้ไม่น่าจะยากมากนะครับ ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องอะไร ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่อะของเต้มีปัญหาคือกระโดดไม่ติดไว้ของน้องไอ้ที่ร่วงลงไปอะบางทีมันวิ่งลงไปเลยนะตัวเต้อะ เงียบ 9 นาทีขวานะครับ ยังดูวี่แววยังไม่จบเลยนะ ไกลขนาด อ้าว เป็นอะไรกันวะ เอากระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ กระโดดมาทำไมวะ เดี๋ยวก่อนรอทีมก่อนน้องๆ เปิดประตูข้างบน โอเค เดี๋ยวรอทีมแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ ไปด้วยกันนะครับ โอเค ครบทีมแล้ว ครบทีมแล้ว อันนี้อะไรวะ เรียบหมุนก่อน เต้หมุนก่อนนะ เหมือนได้ยินเสียงไฟไหม้ เขาบอกให้ปิดไฟนะน้องๆ ก็คือเราจะต้อง ไปหาสวิตช์นะ ปิดไฟ หรือคัทเอาท์ หรืออะไรก็แล้วแต่ของเกมที่เขาคิดได้อะ ฮึบ เจอสวิตช์แล้วนะครับน้อง สับลงทันที ป๊าบ เท่ากับว่าสวิตช์นี้มันเป็นเตาแก๊สเหรอใช่ไหม เพราะสับสวิตช์เสร็จแล้วไฟมันดับเนี่ย แสดงมันต้องเป็นเตาแก๊สนะ เพราะตามหลักแล้วถ้าเราจะไป ดับไฟแล้วก็น้ำสาดไปเลยใช่ไหม นี่เดี๋ยวเรามารอทีมก่อนนะครับ รอน้องๆก่อนนะ มายังเอ่ย นั่นไงวิ่งข้างบนมาละ ขาดอีกหนึ่งคนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่ ไอ้แมปนี้มันไม่มีเวลาจับนะน้องๆ ทุกทีมันจะมีสถิตินะ บางแมปนะว่า กี่นาที กี่นาที อะไรประมาณเนี้ย ถ้าทีมงานน่ะ ได้บอกให้นะ ถ้ามีเพื่อนหลายๆคนที่แบบเล่นกันได้นะ แนะนำให้เล่น โอบี้ ครับ <laughs> มันจะมี โอบี้ แบบทีมนะ ก็สนุกดีนะครับ แต่ก็อย่าทะเลาะกันล่ะ ช่วยๆกันไปเล่นนะครับ อันนี้รู้สึกมันจะมีตัววิ่งไล่อีกแล้วแหละ อีกตัวหนึ่งนั่นไง มันวิ่งมาแล้ว ไปละ วิ่งกันเถอะ <laughs> อ้าว จะโดนไหมน่ะ โอเค รอดทุกคนครับ ไป ผีเข้าท่อไม่ได้ครับน้อง ตัวติดมั้ง โอ้โห อันนี้ หนักเลย แต่ก็โดนหลายรอบอยู่เหมือนกันนะน้องๆ ไอ้แมปเนี้ย โอเค ได้วิ่งยาวเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอน้องอีกคนนึงก่อนนะ เดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้เดี๋ยวเต้ว่าเต้จะเล่นโอบี้คุณครูเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตใหม่กันบ้างยังนะครับ เพราะว่าคุณครูส่วนใหญ่แล้วคุณครูเต้จะ ตายก็ตรงไอ้นี่แหละ ไอ้ที่มันเป็นบอร์ดนะน้องๆ เหมือนเขาเอากาวดักหนูอ่ะ ไม่ใช่ปะ เดี๋ยวก่อน ต้องบอกว่ากับดักหนู เอามาให้เรากระโดดปะ ที่มันเป็นสปริงอ่ะ หรือว่ามันเป็นบอร์ดเฉยๆ แต่เต้คิดเหมือนแม่งเป็นกาวดักหนูเลยนะ เอาอีกแล้ว เนี่ยอย่างที่เต้บอกอะเต้เล่นในคอมนะไม่ต้องกลัวเลยครับ ไอ้ตรงเดินตรงนี้นะ สบายใจเลย แต่ว่าพอมันเล่นในโทรศัพท์อะ มันก็ต้องระวังหน่อยละกันนะ เวลาเดินอะ เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่เห็นปะ เดี๋ยวรอน้องๆก่อนสักครู่ อ้าว ล่วงกันเห็นเห็นนะ เห็นปะ <laughs> มาแล้วหนึ่งครับ ขาดอีกหนึ่งคนนะ มาหรือยัง <laughs> แอบยากหน่อยๆครับน้อง เพื่อความสนุก มีน้องแอบบ่นนิดหน่อยนะครับ คือตายแล้วตายอีกประมาณนี้แหละ <laughs> มายังวะ รอได้ครับ เต้ไม่รีบครับ เล่นเกมเล่นไปเรื่อยๆสนุกดีน้องๆ นี่ว่า ROV รีแรงไม่รู้เมื่อไหร่นะ แต่ว่าเต้ยัง เข้าไป ก็ยังโดน เอาจริงๆแล้วเมื่อวานนะครับ <laughs> ไปเล่นแมปที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้แมป 5คนที่มันเป็นทางเดียวอะ ไม่ได้เล่นนานมากนะ ROV นะ เข้าไปก็ยังเจอแบบ พวกเหมือนเดิม <laughs> ด่ากันเหมือนเดิม แล้วเข้าไปแวบๆแหละครับ เข้าไปกดแรงเล่นเผื่อมีของ ส่วนใหญ่ก็จะแจกพวกสกินอะไรประมาณนี้แหละครับน้องๆ ก็ เดี๋ยวถ้าไง ได้ชื่อเนี้ย ชื่อบนหัวเนี่ยแหละ ใครเจอใน ROV ก็แวะแบกได้หน่อยละกันนะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากครับ แล้วตัวละครไอ้2ตัวที่ไม่เคยเจอเลยก็ยังงงๆอยู่นะ ไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนฉลามปะ แต่มันจะวิ่ง มันว่ายน้ำอะ ว่ายน้ำไวๆ ก็ต้องไปศึกษา skill เขาอีกอะครับ ว่า skill มันอะไร ไม่ได้เล่นนานก็จะอย่างนี้แหละ แต่ถ้าพอเรารู้ skill เขาเราก็พอได้กันตัวเองได้ อันนี้ไม่รู้ครับ โอ้เจออีกแล้ว ดูได้ยินเสียงไหม ขึ้นรถบัสนะครับน้องๆ คือยังไงวะ เขาบอกให้เราขึ้นรถบัสไปไหนวะ หรือจะบอกว่าจบเกมแล้วอะครับ ถ้าจบเกมแล้วก็โอเคเลยนะ ถ้าจบเกมแล้วเท่ากับว่าลูกเล่นเขาก็ถือว่าโอเคครับแบบสวยอะไรทุกอย่างนะ แต่แค่ว่า ดูมันจบไวไปปะ ไม่หรอก ในส่วนตัวเต้ว่ามันก็ไม่ไวหรอกครับ ก็จะประมาณทรงนี้แหละโอบี้นะ แต่แก๊งสาวๆตอนแรกเขาหายกันไปไหนหมดก็ไม่รู้หรือเขาย้ายไปเล่นเกมอื่นหรือว่าผ่านไปแล้วก็เปล่า ใช่ไหม ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นแล้ว โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเจอแพลิงกันนะ ไปดูว่าเราหาของทำอะไรกันบ้างดีกว่านะ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ